นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักพี่หนุ่มวงกะลา ที่มีแฟนคลับทุกเพศทุกวัย และมีเพลงฮิตมากมาย โดยล่าสุดพี่หนุ่มกะลาได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครสวรรค์ มีแฟนคลับรอต้อนรับกันอย่างมากมาย แต่ที่น่าประทับใจคือของฝากที่แฟนคลับนำมามอบให้ ทำเอาพี่หนุ่มออกมาโพสต์ในไอจีส่วนตัวเลยว่า ร้องเสร็จเข้าวัดต่อได้เลย FC happy พี่ก็มีความสุข โดยทางแฟนคลับนำย่ามพระ ตาลปัตร พวงมาลัยดอกดาวเรือง ไม่เว้นแม้แต่พระพุทธรูปนำมามอบให้กับพี่หนุ่ม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีแฟนคลับนำสังฆทาน เทียนพรรษา ธูปเป็นมัดๆ รวมถึงปลาแห้ง พี่หนุ่มเราก็เคยได้รับมาแล้ว สามารถเข้าแข่งขันกับแฟนคลับของพี่ปามี่ได้เลย ดูไปดูมาเป็นมิติใหม่ของการให้รางวัลแก่ศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ คงต้องลุ้นกันต่อไปว่าพี่หนุ่มกะลาในคอนเสิร์ตครั้งหน้าจะได้รับอะไรค่ะจากแฟนคลับอีก ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเรื่องราวดีๆ มาให้รับชมรับฟังกันอีก ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าอะไรที่ไม่ใช่ของของเรา ใครที่เขาไม่รัก ไม่ต้องรั้งเขาไว้ ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การก้าวของเธอ ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนั้นทำให้เธออีกทีก็ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี ปล่อยให้การก้าวของเธอ ได้เจอจุดหมาย ความรักนั้นทำให้เธอ คืนนี้มีคน